สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นาง
สวัสดีค่ะเลขบ่เข้า
คุณแม่นาง
พันล้าน
นะติ
เขาตัวแม่เลขวิ่ง
ร้อยล้านทั้งพันล้าน
มัน
แหม
อ๋อล้านเออล้านเปอร์เซ็นต์
ก็เข้าอยู่เลขวิ่งนะมันบ่ได้หลายติ
เอากำลังคุณแม่นางเลขวิ่งเนาะ
2 2 0
ดีใจละบัดนี้เอาสัมภาษณ์กันมื้อนั้นบ่แม่นเข่าหกอยู่บ่แม่
จัก
เข้าแปดเถอะดิ
เข้าแปดบ่
เข้าแปดก็ยังมา
อ๋อนี่ไงเออแม่นนี่ดิแต่เข้าแปด
นั่นเด้เข้าแปดนั่นเด้นั่น
ให้81ออก82
เออ
แม่น
เกือบตัวนี้เนาะแม่เนาะ
เน้น 81ออกแปดออก82
เนาะ
ออก82เสยวันหน้ากูคือหวานบ่ขึ้นปานใดแท้น้อว่าซั่น
วันนี้แก้มือไหมคุณแม่
โอ้ยคือสิไอ้พันว่าน่ะแก้ไปเรื่อยๆน่ะ
กล้าแก้ไปเรื่อยๆแม่ว่ามีผู้ใดหูเนาะว่าเลขจะออกตัวใดเนาะแม่เนาะ
1 2 9 บาดนี้ล่ะมันสิว่าจังไดคือไปออกไกลแท้
ไม่ โอเค
นี่เด้ออันเลขล่างน่ะคันติดสองมี เอาเขียนแล้วบ่ สิย้อนเอาดิน
จ้า
ย้อนเอา2 4 2 5 2 9ตัวบนจะสิตั
เดี๋ยวเนี่ยให้จดกันเนี่ย
ดเลขตัดเลขติดศูนย์ออก
ให้เขียนกันเด้อแม่เด้อ
เลขติดศูนย์เป็น03มื้อนี้ข่อยฮ้อนนะเงียบเงียบเงียบ
มื้อนี้ฮ้อนไปลึกไปลืออีหลีเด้
เนาะ
จักองศาบ่นี่เนาะ
25 29ว่า ตัดตัวนี้ออกตัดตัวนี้ออกสิเหลืออยู่1 2 3 1 2 3เดียวหกตัวพุ่นแนวล่าง บน นี่ เด่นสามรองหก ปล่อยไปก็แม่นหยังหกอิหยัง
ไหน
649
ใช้คุณแม่ว่าตัวใดก่อนว่ามาเลยจ้ะ
บน
อันนี้บนเนาะ
จ้ะ
บนเด่นสี่รองหกนี่ถือ
วิ่งมันบ่ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะท่านผู้ชมขอจดแป๊บหนึ่งเนาะขอไม่นั่งแล้วเขียนตัวใหญ่เกินไป มันก็เลยต้องมาหลอกอีก
ล่างนี่เด่นหก
เด่นสี่รองหกว้าววันนี้ใจดี
โอ้ยเด่น 2 3
ให้สามตัวไปเลยต่องวดบอกคุณแม่
เออ เด่นสาม รองเก้า ล่าง
346
เดือนสี่ร่องหกมันบอก
548
เดือนสี่ร่องหก
แม่นเด่นสี่
รองหก
ร่องหกอ๋อ
คิดว่าสี่วันนี้มาแต่แถนบ่คุณแม่
คิดว่า คิดมาจากสิมาบ่มาแต่ว่าสามบาสิมา ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดิ
ให้สามตัวมาสามชุดก่อนแมันบ่
แมน อันนั้นว่านั่นจังค่อยตัดออกเนาะ
สาม
บนให้4 4 4 5 4 6 4 8กัน64นำบ่แม่
3 4 6
แมน
3 4 6
เขาบ่เขียนกันในประมาณเป็นอยู่ในตัวนี้อยู่แล้วแม่
เอา ตัวพี่บ่
จ้ะกัน64จะได้นี่ นี่
เออ
ไม่ต้องออกเนาะประมาณมันอยู่ในอยู่แล้วเนาะ
บ่กันบ่กัน บ่กันก็ได้ ล่าง โอ้ยฮ้อน
ล่างเด่น3รอง 9บ่
น อนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่นแท้นี่ยามคืนน่ะฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไฟฟ้าก็ยังบ่มีบ่แม่
บ่แล้วไฟฟ้าก็บ่มีว่าลูกชายสิมาแต่จากเกาหลีว่าไปสิลงโซลาร์เซลล์ให้ดอกจัก30,000วัน มาเหี่ยวได้หั่นจักมัน
อืม ยังบ่คืนนอนจังได๋บัดนี้แม่
จัก กลางคืนมาก็เอาผ้าเปียกหั่นแหล้ว
สูบน้ำคือเก่าบ่
แม่น โอ้ย
กัน57กับ72มันบ่
57จังได๋59เท่านี้หั่น
59บ่ฮะ นี่คือ 57นี่เนาะ
59 กับ72มันบ่มีตามันบ่มีหัว
กัน57กับ
30 34 37 39
3 0 3จ้ะ
มาอีกอยู่บ่30ก็ได้
ห่วย คันสิตัดก็ย้านมันมาเนาะ
แม่คาถาอีหยังนี่เขียนอีหยังไว้นะเงินไหลมานะอีหยัง
อัน เห็นในคลิปก็ได้เขียนไว้
อืม
โอ้
ซื่อนั่นล่ะ บ่ได้ว่าอีหยัง
เดี๋ยวไปคือเงินไหลมานะเงินนะเงินไหลมา
ณเงินไหลมาณทองไหลมาห้วยคือปิดตาอ่านแต่มันหน่อยตัว เลขติดสองน่ะดิบาดนี้ยังสงสัยอยู่
กันตัวใดนี่กัน57ถึง59
59กับ72
บ่
จ้ะ
59กับ72ดินางบ่มัน57ดิ
บ่
หนูสิเฮ็ด7นั่นล่ะ
59 72
อันนี้คือ59นะคะ
ห่วยสิบ่มาออกตัวกันซะบ่บาดนี้
ก็จังว่า
ออกก็ออกตัวสิว่าใด
โอ้ย
ตรงกันกับ
สิว่าใดก็คือเก่า
อันนี้เนาะ
แล้วเบิ่งอันเลขติดสองบนน่ะนะ
นี่น่ามัน 59แล้วมันเก่า
อุ้ย
เลขติดสองบนน่ะมันก็น่าคิดอยู่ที่
โอ้ 59
แล้ว
25กับ29เนาะ
ฮะ
บ่บน
เอาใส่อีกบ่
บ่มันหลายโพดจะเปล่าได้
บ่ จะรออีกรอบนึงเนาะแม่เนาะ
เราเบิ่งอันกลางโค้งมือนั่นก่อน
ค่ะ
กะพา
ท่านไปตัดตัวบนออกก็เอา
มันก็ตองหมดแล้วเนาะแม่เนาะ
หัวต่อ
เพราะท่านได้คัดแน่นๆเด้
ค่ะ ให้คุณยายนั่งกันกองแบบอย่างดีก่อนยังอยู่บ่พลาดแต่งวันนี้สัญจรได้คุณแม่จ๋า
แมน
แม่นย่านหมองเดียวนี่ล่ะย่านสัญจรนี่
เนาะ สัญจรย่ำเลยนี่โอ้ย
บ่อยู่กับที่กับหมองนี่ล่ะ
แม่น
มาอยู่กับที่ถือพอดีที่บ้านนี่
อืม
เนาะแม่ป้า
ถือเลย
เธอสัญจรย่ำแล้วพากันถือเลขดีดีเนาะ
แม่นอยู่ถือเด้
ค่ะ
ถือ
สัญจร
ถือ
สัญจรถือ
เอา
สัญจรน่ะอยู่ไสเนาะแม่เขียนไว้อยู่ดิ
สัญจรสระบุรี
เขียน หั่นล่ะที่เขาเขียนไว้น่ะแม่
สระบุรีบ่ เมืองที่เท่าไหร่เนาะสระบุรีหมายเลข
เขียนไว้อยู่ดิ
แล้วก็ เลข ที่จะออกอาคารนะออกฉลากนะเนาะ
เท่าไหร่
อืม
นั่นแหละ หมายเลขอีหยัง
เดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบ เอาบัดนี้
นี่ดิ
ได้อ่าน
นี่ดิเดี๋ยว อันมันออกปีที่แล้วเนาะ332ล่าง85เนาะ มานี่เขาก็ได้บอกว่างวดนี่นะสามโตนะ591สวัสดี123ศาลากลาง ตัวเลข5159
หาเก้าก็ถือเข้าเนาะอันนี้
ก็ถือคนตัว
51 59 19 11กับ32
ออกตัวกันเท่านี้ละ
นี่นะแม่เนาะเอาบัดนี้
เอาเยอะ
ลอก เป็นตัวน้อยๆให้แล้ว
เห็นอันไหนแปลกๆแม่ก็อันนี้รุ่นตัวแม่ก็เขียนไว้รุ่นตัวหางเทียงก็มาออก
แท่งไปใส่เลขบัดนี้
เบอร์ศาลากลางไปหั่น
ตัวไหนก็เบิ่ง ได้เบิ่งเล่มนี้ จ้ะ
เอาชัดบ่บาน
ชัดค่ะตัวใหญ่มาก
อืม
กาลัน
คน เต็มพื้นเลยบาทนี่
เส้นไหนอ่านเลย
โอ้ย
อืมโอ้ย
ชุดเต็มนี่ชุดเต็มนะแม่เนาะ
อืม
ให้ชุดเต็มไปก่อน
คือเต็มไปก่อนค่อยตัดท่อนลง
คุณแม่ยังบ่เน้นให้บ่คะมัน
บ่ยังบ่เน้นดิ
เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
ยังบ่เน้นเพราะว่า เบิ่งตัวใดก็คือจังคือเบิดจังซี่จัง48จัง59จังซี่เนาะตัวกันน่ะเนาะ
ค่ะ
30 37ก็ระวังแน่เด้อ37
37นะ
ของเฮามีอยู่บ่โอ้มีอยู่
มีตัว
37อยู่ข้างล่าง
37 39
30นี่ก็มาดีแท้
มาหางเทียมันบ่มาหรอก30เพราะตู้นั้นว่าคันมาสิมาลางว่าซั่นศูนย์
เอาคือ
ตู้
ก็ยาประตู
หลายแท้
เดชว่าอันล่ะพ่อตู้นั่นว่า
นั่นเถอะ เฮาก็เอาของเฮานี่ล่ะเว้ย
โอ้แล้วว่าถ้าศูนย์ถ้าแม่นจะเป็นศูนย์คือศูนย์จะมาล่าง
แม่น
อ๋อ
หลักสิบล่างแล้วว่ะ
เอาเจ้านายอ่านหมดมัน
มันเลข อัน
เอาอ่านบัดนี้นั่ง
เลข ต่องวดของคุณยายนางเนาะนี่เนาะเฮา
อืม
ค่ะ
ก็ได้
เจียนหน่อยอ่านทวนอยู่
ต่องวดของคุณยายนางเด่นบน4เนาะค่ะล่อง6วันนี้เพิ่นใจดีเพิ่นก็เลยแถม3ตัวมา3ชุด ให้ตั้งแต่ไกลโฮเลย
อืม
ก็มี346 548 193ค่ะ ส่วน2ตัว ก็มี44หัวมีเลขเบิ้ลพร้อมงวดนี่45แล้วก็ 46 48 ค่ะ
เขาบอกระวังเบิ้ล
ล่าง เด่นที่3รองที่9เนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ก็มีอยู่4ชุด ก็มี30 34 37 39 ส่วนตัวกันก็มีสองหางน้ำกันค่ะ ก็มี95กับ72ค่ะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะ ตัวกันนี่มักสิออกเด้อคุณยายนั่ง
ไม่ได้นั่งเฮ็ดซับขาหลอก
ค่ะ ตัวเด่นเพิ่นบ่ค่อยออกดอกค่ะ มักสิออกตัวกันตัวรอง
59กับ27ก็ว่าอยู่ติ
59กับ72นี่งาม
เออเจ็ด
ค่ะ
แม่นตัวกันงามเนาะ
ตัวกันค่ะ
ตัวกัน
ค่ะ แม่นั่งมั่นใจ
มันใจว่าสิงวดนี้นะเนาะ บนนะ จะเฝ้าขีดเด้อสามตัวขีดสองตัวก่อน
จ้ะ โอ้ยขีดให้เลยบ่น้องนึกว่าสิบ่ขีดวันนี้ใจดีให้ขีดละ
ว่าสิว่าขีดดิ
เอาว่ามาเลยบาทนี้แม่
ให้ขีดแล้วบ่
ให้ขีดใจบาท
ขีดล่องรู้64
ขีด64เนาะ
หก
จ้ะ
โอ้
สี่
64
64เอามาขีดหน่อยเสี้ยนหน่อย
อ๋อ
ขีดลองดู
ล่างบัดนี้
เอาเสี้ยนหน่อยขีด
ล่างมัน
ล่างบัดนี้
วง 64เลย
27ตัวกันพุ่น
โอ้
ของ7ใส่
ย
เออ 72 ตัวกัน
72 ตัวกันค่ะ
72นั่นเห็นบ่
เห็นบ่
เราเน้นตัวกันเห็นบ่
ขึ้นมัก ตัวนี้เอ๊ะคือ
นี่
หือสิมาบุญ
คันออกตัวนี้ก็
มา
มาหยังกะยา
พอใจมันเข่าห้องนี่ละแม่
ขอให้มันเข้า
ตัวขอให้มันเข้ามันก็ดีเบิดเนาะอย่ามาแต่อันตัวเดียวได้ติมาคู่แนวว่าซั่น
ค่ะ
เนาะ
แดงจึงคืง
วงให้ด้วยคุณนายนางใจดีที่แรกว่าสิบ่วงมาได้วงซ้ำ
ค่ะ
วงซ้ำเพิ่นน่ะกลางโค้งมา
เน้น
กลางโค้งมาก็ตัดตัวอื่นออกตัว
ตัดออกหน่อยเก่าๆนะแม่เนาะ
ที่เฮาว่าเออคิดว่าเฮาก็เอานั่นไว้นะเนาะ
ค่ะ
ตัดตัวอื่นว่าออกไป
เอาเบิ่งนะ
แต่ก็บ่หลายเด้ล่ะสี่ชุดหนึ่ง
บ่หลาย
แม่น
กะ
บ่หลายหรอก
บนสี่ชุดล่าง ทั้งตัวกันก็เป็นหกทั้งเนาะ
ล่างก็สี่แต่ว่าแถมว่าตัวกันซื่อๆ
ตัวกันซื่อๆเนาะ
ค่ะ คันตัดออกเองมันสิเหลือหยังแม่นบ่ซั่น
ตัดออกอีกจักคู่มันเหลืออย่างละ3-4คู่จังซี่บอกคุณแม่
แม่น
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกเทื่อนึงเอากันกล่องกว่านี้ก่อนเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
ค่ะ
อันตัวนี้ก็บ่ทันมาจากเที่ยดินี่ เนาะโพดซื้อซะ
เป็นเลขออกยาก
ไม่ดีเอ้ยดีเอ้ย
เขาเอิ้น
34นี่เป็นเลขที่ออกยาก
เลขออกยาก
ค่ะ
ออกแต่ปีใดบุตรโดนนู่น
กันถ้าโดนๆพุ่น
แม่ถือ2,000ยังวะ
ก็ 63พุ่น
ค่ะ แม่น
อืม
หั่นล่ะอันเมียตู้สมตาย
พ.ศ.
เพิ่นได้ว่าพี่นางว่าซั่นซื้ออัน34ไว้เด้อเด้อว่าซั่นตาย
2563 34 ออกตะโดนแล้ว
เออออกโดนแล้ว
ถ้าโดนๆพุ่น
เดือนกุมภาบ่
ค่ะ
เอาบัดนี้ เงยเบิ่งหน้าแม่นางตัวบัดนี้
เบิ่งตัว
หน้าบูดบ่นอนหัวกระตื่น
บุ้ยหวานทีมชาติเนาะบัดนี้
ลืมซะน่ะลืมบ่อันตัวเด่นเพิ่น ตัว
อืม
ไส
เด่นเพิ่นนี่เด้บนกับล่างนี่
อืม
โอ้
นี่เพิ่นวงให้
โอ
เออ
นี่ตัวเด่นเด้อค่ะ
้
เลขวิ่งเนาะ
นี่บ่ โอ้
เลขวิ่งเพิ่น
เลขวิ่ง
วิ่งบนที่สี่บ่
4กับ 3
เด่นที่สี่กับสามล่างเนาะ
เด่นสี่กับสาม
สามเป็นล่างเนาะ
ค่ะ
อย่าว่ามาเป็นบุญเถอะเนาะ วิ่งน่ะแม่
มัน
ว่างหันน่ะศูนย์บ่ซั่น
เอาบันตั้งไปทั้งหน้า
อัง
แม่นางโลด
หน้าบูดบ่ซั่นดอกนอนหัวกะตื่น
บ่บูดดอก
โอ้ไปวัดอยู่บ่จ้ามื้อนี้
ไปซุมื้อไปจั่งใดแม่เป็นผู้เฮ็ดอยู่นั่น
เป็นไม่ออกค่ำ
แม่ออกค่ำ
เอาบัดนี้ให้พร FC แม่แม่เวลาก็ได้แล้วเด้บัดนี้
ได้แล้วบอกคือฮอดไวแต่10
ได้แล้วเด้
นาทีนี่
12แล้วค่ะ
ว่า
12แล้ว
เอาบัดนี้ร่ำๆรวยๆเด้อขึ้นไหนกอกท่องไหนมา ให้ได้เสร็จได้สร้างสุคนสุคนเบิ่งเอาเลขก็ได้ ให้ไปแล้วนะยิ่งให้แล้ว อย่าว่ามาซีซีเด้อติ
มั่นใจบ่งวดนี้แม่นาง
มามั่นใจที่มีซีหั่นล่ะ
โอ้มั่นใจที่สี่
แต่ว่าจักสิ
มันใจจักล้านมันเนี่ย
ห่วยซ้ำเก่าพุ่นดิเออ
ทำเก้าล้านเปอร์เซ็นต์นึงเอาบ่
ล้านเปอร์เซ็นต์
คือเก่าแต่ว่าบ่เข้าก็คือเก่าเนาะ
อ่ะ
<laughs> จะเป็นจั่งใดวัน
ก็เน้นไปที่เลขวิ่งกันแล้วกันเนาะของคุณแม่เนาะ
จ้าจ้าเบิ่งเลขวิ่งกันแล้วกัน
ค่ะ
คิดว่าสิเข้าทั้งล่างทั้งบนอยู่มัน
งวดนี้
แม่น
มีความรู้สึก
อืม
อ๋อ อ่ะคลิปนี้ก็จะรบกวนคุณแม่นั่งแค่นี้เนาะเดี๋ยว
จ้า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 
อีกจัก 4-5 มื้อแล้วมาอีกที่หนึ่งค่ะแม่ ค่ะ
ให้กันกล่องให้เพิ่นฝันเข้ากันก่อนเนาะ
ค่ะ
เอา
จักไผสิฝันเนาะฝันในเด้อ
ค่ะวันนี้ก็จะ
แม่นาง
ทางนั้น
รบกวนคุณแม่นั่งแค่นี้เนาะ
นี่ล่ะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโชคดีโชคดี
แม่นั่งหลายๆค่ะ
สวัสดีค่
ทุกคนเด้
สวัสดีค่
อ
ะ
ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
แม่นั่งแล้วก็ฝันก็